งานเข้าอีกระลอกนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ค่ะ ที่ล่าสุดมีกระแสมาว่าพระเอกปอปาออ่างและคอควายชอบชวนกันลงอ่าง งานนี้ค่ะหลายๆคนนะคะก็เลยโยงว่าพระเอกปอปาที่ว่านั่นน่ะก็คือหนุ่มโป๊ปนั่นเองค่ะล่าสุดเราได้เจอตัวหนุ่มโป๊ปเลยต้องรีบคว้าตัวมาถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้น รวมทั้งนะคะเขาเนี่ยชอบเข้าวัดทำบุญเพราะว่าแอบไปผูกดวงในเรื่องของหน้าที่การงานในวงการให้ดังเปรี้ยงปร้างเป็นพระเอกฮอตตลอดกาลหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ในบางตอนกันค่ะ
เรื่องของฮอตไม่ฮอตเนี่ยผมว่านักแสดงก็คือน่าจะเกี่ยวกับละครมากกว่านะ ถ้าละครเราประสบความสำเร็จมันก็ทำให้เราแบบกลับขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็คิดว่าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับผูกดวงครับ
แสดงว่าการ
เป็นคนไม่ชอบไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
แสดงว่า
ปอปลามันก็มีไม่กี่คนหรอกเนอะ <laughs> ก็จะบอกว่าจริง ๆ ไม่เคยเที่ยวนะครับ อันนี้พูดเลยว่ายังไม่เคยเที่ยว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่เป็นไรหรอกก็มีแต่เราก็ อยากลองไหม <laughs> อันนี้ขอเก็บไว้ส่วนตัวแล้วกันนะว่าอยากลองไหมแต่ว่ายังไม่เคยไปเที่ยวแบบนั้นนะผมยังไม่เคยไปเที่ยวแบบนั้น
ว่าคอควายกับอ่าง
ใครว่าคอควายอ่ะ
มีแซวๆกับเพื่อนนะเฮ้ยเราไปกันไหมลองไหมอะไรเงี้ย
มันตามภาษาผู้ชายกับเพื่อนมันก็คงจะต้องมีแซวมีอะไรกันบ้างแหละ แต่ว่าส่วนตัวเราไม่เคยไป ยืนยันไม่เคยไปจริงๆ